สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ unboxing นะครับ เจ้าตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Vespa นะครับ รุ่น Sprint ตัวจอสีนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้เพิ่งรับรถมาเลยนะครับ เป็นตัวแรกในสงขลาเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะซีลนะครับ แล้วก็เราจะมารีวิวเบื้องต้นนะครับ ว่ามันต่างกับตัวรุ่นเก่ายังไงนะ ที่เป็นจอขาวดำนะครับ ก็มาดูนะครับรถเนี้ยได้รับมาเขาก็มีการซีลมาอย่างดี อย่างดีเลยนะ เนี่ยลองดูซีลมาอย่างดีมากเลยกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ ขนส่งเป็นของทาง Vespa Thailand นะครับ <laughs> แกะไงเดี๋ยวเนี่ยข้างบนก่อนแล้วกัน มาดูจอก่อน อืม จอ tft นะครับ สีนะครับตัวนี้ รถราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ เป็นคลาสกลางๆแหละเขาเรียกอ่ะ เพราะว่าเวสป้าเนี่ยมันเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็สูงสุดที่มีก็คือสามร้อยนะครับ รุ่น อ่า Sprint นะครับ สังเกตมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ตรงนี้นี่
ข้างหน้าเนี่ย
สปรินเนี่ย ไฟมันจะเป็นไฟเหลี่ยมนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งจะเป็นไฟกลมเขาเรียกว่าพรีมาเวล่าเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ พอดีที่บ้านมีรุ่นพรีมาเวล่าหนึ่งร้อยห้าสิบสีแดงนะครับ
ถ่ายถ่ายไว้อยู่
สวยงามมาก เดี๋ยวเรายังไม่จบ มาดูก่อนมา ก็นี่ครับหลังจากที่เรา unboxing หรือว่า unwraping นะ ก็คือแกะทุกซีลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะ มาดูดูรอบๆคันเลย เป็น Vespa Sprint นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวจอ tft นะ ตัวใหม่เลยกับสีดำด้านเนาะ matte matte เป็นสี black matte นะครับ นี่โลโก้ Vespa นะ ใกล้ๆเลย นี่สีดำครับ ดำตัดกับขอบสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะ ซึ่งได้วงล้อมาเป็น วงล้อสีน้ำตาลอย่างนี้ นะครับ สวยเลยนะ โฉมมันจะเป็นโฉมเดิมเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Sprint ก็คือไฟเหลี่ยมนะครับ จุดเด่นของมันตรงนี้รุ่นนี้เลย ข้อที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ได้บอกมาเป็น ลาย diamond นะ สวยงามมากเลย ลายนี้นะครับ จุดเด่นที่สองนะครับ ได้จอมาดูจอกัน นี่
อืมดิจิตอลอย่างกับไอในในรถยนต์อ่ะ
ตอนนี้เป็นจอดิจิตอลซึ่งจอดิจิตอลเนี่ยรุ่นแรกที่เข้ามาในประเทศไทยจะเข้ามาอยู่ในตัว สามร้อย เครื่อง เอช พี อี Supertech นะครับ แต่ตัวนี้มาเป็นครั้งแรกเลยที่มาอยู่ในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัว Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ TFT นะครับ ฟังก์ชันเดี๋ยวจะไม่ลงลึกดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะมาดูเปรียบเทียบกับตัว Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ สีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งไปเอาก่อน ไปเรามาเทียบกันใกล้ๆ สีแดงคนแก่ มาดูรุ่นนี้กัน ตัวนี้เป็น Vespa Primavera นะครับ Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ จุดเด่นมันจะเป็นไฟกลมนะครับ ไฟกลมเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Vespa เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงตัดกับสีโครมนะครับ โครเมียมนะครับ จอยังเป็นจอเก่านะครับ จอเก่าของทาง Vespa จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นจอขาวดำเนาะ นี่อย่างนี้ ดูรอบๆเลย ต่างกันยังไง ครับ
ถ้าที่รู้เนี่ยมันจะมีโครงเหล็กตรงเนี้ย
โครงเหล็กนี้แต่งเพิ่มมา
อ๋อ
เป็นกันล้มเป็นกันล้ม
อ๋อ โอเค อุ้ย
ไอ้นี้มันเป็นสีแวว
เออเออแววใช่
สีแววไอ้นี่สีด้าน นะครับ
อืมใช่
การดูแลสีแววมันจะดูแลยากกว่าสีด้าน แต่ว่าสีแววเนี่ยสมมุติเราเป็นรอยใช่ไหมมันเป็นริ้วรอยไงสามารถใช้เครื่องขัดขัดรอยขนแมว แล้วก็เคลือบ ลงแลกเกอร์เคลือบได้ แต่ว่าสีด้านเนี่ยลงได้แต่แลกเกอร์ ไม่สามารถที่จะขัดได้ สมมุติถ้าเป็นรอยเนี่ยทำสีใหม่อย่างเดียว แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เวสป้าเจอกันบ่อย ก็คือจะเป็นตอนเติมน้ำมันตรงนี้ เติมน้ำมันเนี่ยของเวสป้าเนี่ย มันจะเป็นแกลลอนน้ำมันตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนเติมน้ำมันเนี่ย เกือบทุกรุ่นเลย ก็คือมันจะล้นเติมแล้วมันจะล้นออกมา ถ้าเป็นสีแววเนี่ยก็จะ เช็ดทำความสะอาดง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นสีด้านเนี่ย ถ้าน้ำมันมันลงมาโดนสีชุดสีเนี่ย มีโอกาสทำให้ชุดสีมันด่างได้ ต้องระวังนิดนึง อ่ะนี่ตรงนี้นี่ วิธีการ basic เลยนะ
คุณ
เอาผ้าเจาะรู <laughs> อย่างนี้เลย
ปึ๊บแล้วก็เติมน้ำมัน
แล้วก็เติมน้ำมัน นะครับ มีจุดหนึ่งนะ
อืม
อ่ะโอเค ก็วันนี้ก็น่าจะมีอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว มารอชมคลิปวิดีโอรีวิวทั้งคันนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ รอติดตามชมนะ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ